เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ หนึ่งคือสเกลหลัก เหมือนสเกลไม้บรรทัดครับ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล สองคือสเกลเวอร์เนียร์เลื่อนไปมาได้ ด้านบนใช้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน ด้านล่าง ใช้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิล ตัวนี้มีความหมายว่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดได้ละเอียดสูงสุดจุดศูนย์ห้ามิลลิเมตร เรามาดูตัวอย่างการวัดกัน ถ้าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์อยู่ในลักษณะนี้ คือศูนย์ของสเกลเวอร์เนียร์ตรงกับศูนย์ของสเกลหลัก นี่ครับ ศูนย์ของสเกลเวอร์เนียร์ตรงกับศูนย์ของสเกลหลัก หมายความว่าวัตถุนี้ไม่มีความหนาเลย อ่านได้ศูนย์มิล แต่เมื่อเลื่อนสเกลเวอร์เนียร์ออกไปจะเริ่มมีความยาวขึ้น ผมจะทดลองเลื่อนนะครับ เลื่อนไปอยู่ที่ สิบเอ็ด ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ศูนย์อยู่ตรง สิบเอ็ด หมายความว่าความยาวที่เราวัดได้คือ สิบเอ็ด มิล นะครับ ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด มิล แต่ถ้าเกิดศูนย์ไปอยู่ที่ สิบสอง อย่างนี้หมายความว่าวัตถุที่เราวัดได้มีความยาว สิบสอง มิล แต่ถ้าเกิดมันอยู่ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง อย่างนี้มันก็คือ สิบเอ็ด จุดกว่าๆไม่ถึง สิบสอง มิล แต่เราจะอ่านได้ยังไง ต้องดูอ่านอย่างนี้ครับ เช่น ถ้าตามรูปนี้ สิบเอ็ด จุด เราก็มาดูที่สเกลเวอร์เนียร์ว่าสเกลเวอร์เนียร์ตัวไหนตรงกับสเกลหลัก ดูนะครับ ตรงนี้จะเยื้องไปหน่อย เยื้อง เยื้องลดลงมา เยื้องลดลงมาอีก จนกระทั่งตรง อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ หก หกสิบห้า เราอ่านได้อย่างนี้ครับ สิบเอ็ดจุดหกห้า มิล ถ้ามีความหมายอย่างนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดหกห้า มิล เพราะว่า หกสิบห้า ตรงกับสเกลหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดเยื้องไปนิดนึง มาอีกหน่อยนึง ตรงนี้เนี่ยเราก็สังเกตดูครับ ว่าตัวไหนตรงกับสเกลหลักข้างบน เลื่อนมานิดนึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ สิบเอ็ด จุด เราก็มาไล่ดู อย่างนี้ครับ เจ็ดสิบห้า ก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิล นะครับ อ่านได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิล แต่ว่าถ้าเราเลื่อนมางี้ ตัวนี้ก็จะอยู่ระหว่าง สิบเจ็ด ถึง สิบแปด มิล อ่านอย่างนี้ครับ สิบเจ็ด จุด ตรงนี้ครับ เลขห้าตรงก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ มิล อย่างนี้เป็นต้น